รู้ไหมครับ 5 จังหวัดที่คนไทยย้ายทะเบียนบ้านเข้าเยอะที่สุด ปี 2568 ไปดูกันเลย อันดับ 5 นครราชสีมา เมืองใหญ่แห่งอีสาน ศูนย์กลางเศรษฐกิจและการคมนาคม อันดับ 4 เชียงใหม่ เมืองท่องเที่ยวและการศึกษา คุณภาพชีวิตดี ดึงดูดทั้งคนรุ่นใหม่และครอบครัว อันดับ 3 ระยอง เมืองหลักในเขต EEC เต็มไปด้วยโอกาสงานและการลงทุน อันดับ 2 ชลบุรี เมืองเศรษฐกิจและท่องเที่ยวชายทะเล ดึงดูดทั้งแรงงานและครอบครัวจำนวนมาก และอันดับ 1 กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงและศูนย์กลางเศรษฐกิจที่มีคนย้ายเข้ามามากที่สุดในปีนี้ นี่คือ TOP5 จังหวัดยอดฮิตที่คนย้ายทะเบียนบ้านเข้าในปี 2568 แล้วคุณล่ะ อยากย้ายไปอยู่จังหวัดไหน อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ